กินเป็นอาชีพแล้วครับก๋วยจั๊บอุบลโอ้โหดูเส้นทุกคน เครื่องแน่นๆจุกๆที่นี่สิกินเบิร์ดบ่พี่น้องครับมากินนำกันเด้อแซ่บนำกันเด้อครับผมแซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอนโอ้โหก๋วยจั๊บพี่น้องแซ่บนำกันเด้ออู้ห่อนนี่นี่ต้มมาอืมอืมบ่มีไผกินคือผมหรอก <laughs> กินได้คู่มื้อรอนะครับเดี๋ยวมาขายเลยเด้อพี่น้องเด้อรอนะครับรอสั่งได้เลยอืมอืมนี่แหละเขาเรียกว่าก๋วยจั๊บอุบลนะครับผมเขาไม่ได้เรียกว่าต้มเส้นหรือต้มอะไรนะคือก๋วยจั๊บอุบลนะครับไม่ได้เรียกข้าวเปียกด้วยแต่ถ้าจังหวัดอื่นเขาจะเรียกข้าวเปียกอืมอืมบ่ต้องมาว่ามาด่ากันนี่พี่น้องครับผมเนี่ยหาแนวแซ่บๆมากินกับปังปอนนะครับพี่น้องอืมให้กำลังใจกันนะดีที่สุดเนาะทุกคนตอนนี้ได้เห็นข่าวเมื่อวานตั้งแต่วันนี้หดหู่เห็นข่าวน้องแบงค์เลสเตอร์เนาะโอ้สงสารมากขนาดผมเป็นคนแบบว่า เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงนะผม ผมยังรู้สึกอ่อนแอเลย เมื่อได้เห็นข่าวแบบนี้ อืม สงสารน้อง อืม เปิดมาก็ เต็มฟีดเลย คนแกล้งก็แกล้งน้องเกิน ผมว่า สักวันบาปกรรมที่ตามท่านนะครับ ไม่เร็วก็ช้า อืม โอ้ยแซ่บ มากินก๋วยจั๊บใส่แดดได้ผมก็ได้ อืม อดใจรอเด้อ เดี๋ยวจะมาขายพี่น้องลูกค้าถามหาหลายหลาย อืม ผมปรุงรสจัดมันแซ่บ อืม ปรุงรสจัดแล้วมันแซ่บ นี่เลือดเห็นไหม อืม